สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาดูเหรียญอีกเหรียญของหลวงพ่อเต๋นะฮะคงทอง อันนี้เป็นเหรียญรุ่นเขาเรียกว่ารุ่นพิเศษนะฮะเป็นเหรียญ ที่เขาในวงการพระเนี่ยเขาก็เรียกว่า เหรียญ แป๊ะยิ้มนะฮะ แปะยิ้มหรือแป๊ะยิ้มเนี่ย นะฮะเป็นเหรียญรุ่นพิเศษออกในประมาณปี 2519 ใช่ไหมครับ ใช่เป็น519นะฮะจะยุคท้ายๆของหลวงพ่อแล้วนะฮะ เหรียญรุ่นนี้เขาเรียกเหรียญแป๊ะยิ้มนะครับ ท่านก็คงเพื่อนๆก็คงจะทราบนะเหรียญของหลวงพ่อเนี่ยจะ ใครมีนะฮะ คือจะดีในทางค้าขายนะฮะ ทางค้าขาย พกติดตัวค้าขายเมตตามหานิยมแคล้วคลาดนะครับ อันนี้คือเหรียญแป๊ะยิ้มนะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับรุ่นพิเศษนะฮะมันจะเขียนข้างหลังว่ารุ่นพิเศษ นะครับ เป็นปีที่ออกปี 2519 นะครับ แป๊ะยิ้มนะครับที่สวยสภาพนี่ของผมมีอยู่หลายเหรียญอยู่ตัวนี้ผมมีอยู่3เหรียญ4เหรียญนะครับ นี่คือหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับ รุ่นพิเศษนะครับ พระของท่านเนี่ยจะเด่นดีในเรื่องค้าขายเด่นมากในเรื่องของค้าขายโชคลาภคาดแล้วก็เมตตามหานิยมนะฮะคาดแคล้วพยันตราย หลวงพ่อเต๋นี่เป็นยุคหลังๆแล้วจะใกล้กับ แต่ทานหลวงพ่อนะครับเป็น มีประวัติการสร้างชัดเจนแล้วก็ วัดเนี่ยหลวงพ่อได้โอนเงินรู้สึกว่าดูจากประวัตินะฮะ หรือเพื่อนๆอาจจะไปศึกษาประวัตินะครับการสร้างการอะไรกันอีกนะครับ ก็มีใน YouTube นะฮะว่าสร้างในวาระอะไร นะฮะเป็นพระที่ออกจากวัดจริงไหมหลวงพ่อเป็นผู้ดำริในการสร้างจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีนะครับก็เพื่อนๆก็ลอง นะครับลองไปศึกษาหาข้อมูลใน YouTube ในช่องต่างๆช่องอื่นได้อีกนะครับ นี่ฮะเหรียญทองแดงนะครับเป็นเหรียญทองแดงของผมมีเหรียญทองแดง รุ่นพิเศษนะฮะหลวงพ่อเต๋คงทองปี 2518 นะครับ แล้ว19นะครับ19ยังมี18อีก นะ19นะครับ หลวงพ่อเต๋คงทองนี่ ครับคลิปก่อนที่ผมเคยออกไปก็คือเรื่องของเหรียญก้นถุงนะฮะปี 2509 นะครับให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะครับ เหรียญ2509เนี่ยก้นถุงนี่หายากแล้วนะครับหายากมาก หายากมากและคนที่มีก็รู้สึกจะหวงกันมากนะคนที่มีก็หวงกัน ไม่ค่อยจะได้เห็นกันในตลาดเท่าไหร่นะครับ ก็นะครับฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ได้ชมคลิปกันนี่คือเหรียญปี 2519เขาเรียกว่าเหรียญแป๊ะยิ้มนะครับรุ่นแป๊ะยิ้ม โอเคครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ